นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่ ด้วยเหตุที่วรรณคดีเรื่องนี้มีความแตกต่างจากวรรณคดีเรื่องอื่นๆ แม้ว่าเนื้อหาตอนต้นจะยังคงรูปแบบของขนบการแต่งวรรณกรรม จักรๆวงศ์ๆทั่วไป กล่าวคือเรื่องจักรๆวงศ์ๆมักกล่าวถึงตัวละครเอกที่เป็นโอรสกษัตริย์ ต้องไปเรียนศิลปวิทยากับฤาษีหรือพราหมณ์ทิศาปาโมกข์ แล้วจึงกลับบ้านเมือง ระหว่างนั้นตัวละครเอกหรือชายามักถูกยักษ์หรือโจรลักพาตัว ภายหลังจึงตามหากันจนพบ แต่นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ต่างออกไป คือเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นแนวคิดแปลกใหม่เกี่ยวกับตัวละคร ฉาก สถานที่ และให้ความรู้เรื่องคติสอนใจในการดำรงชีวิตได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้พระอภัยมณียังถือว่าเป็นตัวแทนโลกทัศน์ของ สุนทรภู่ที่มีต่อชาวต่างชาติ โดยชาวสยามในสมัยนั้นส่วนใหญ่มีมุมมองด้านลบต่อชาวต่างชาติ ด้วยมองสาเหตุเข้ามาเพื่อแสวงหาและกอบโกยผลประโยชน์ทางทรัพยากร แต่สุนทรภู่ ในมุมกลับว่าสยามก็น่าจะได้รับประโยชน์จากชาวต่างชาติ เป็นต้นว่าวิทยาการต่างๆ